สามสิบเก้า ปลาแบล็กโกส ปลาแบล็กโกสลักษณะเป็นปลาที่มีลักษณะแบนยาว ลำตัวเป็นสีดำเกือบทั้งหมดมีแถบสีขาวกลางหัว และที่หางที่ละหนึ่งแถบ มีหางที่ยาวยื่นจากลำตัว ลักษณะคล้ายด้ามมีดที่ต่อจากตัวมีด และใช้ครีบก้นในการว่ายน้ำ ปลาแบล็กโกสเป็นปลาที่นิยมของนักเลี้ยงปลาสวยงามตัวหนึ่ง เนื่องจากรูปร่างที่แปลกและลักษณะการว่ายน้ำที่สวยงามพริ้วไหวไปมา ทำให้ปลาสามารถเคลื่อนไหวไปข้างหน้า และถอยหลังได้อย่างว่องไว ขนาดโตเต็มที่มีขนาดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้ว อาหาร กินได้ทั้งอาหารเม็ด อาหารเกล็ด อาหารสดเช่นหนอนแดง กุ้งหั่นเป็นต้น นิสัย กระฉับกระเฉงชอบซ่อนตัวและออกจากที่ซ่อนเพื่อหาอาหาร สี่สิบ ปลาแรมบลู ปลาแรมบลู เป็นปลาหมอแคระชนิดหนึ่งที่นำมาลงในตู้ เป็นองค์ประกอบของตู้ได้อย่างสวยงาม เลี้ยงง่ายและมีหลากสีสันเช่นทองบลูโกล สี่สิบเอ็ด ปลานกแก้วทะเล ปลานกแก้ว เป็นปลาทะเลกระดูกแข็งลักษณะของปลานกแก้วเป็นปลาที่มีขนาดโตเต็มที่ ประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ลักษณะทั่วไปคล้ายคลึงกับปลาในวงปลานกขุนทอง อาศัยอยู่ตามแนวปะการังเขตร้อนและเขตอบอุ่น ในน่านน้ำไทยพบได้ในฝั่งอ่าวไทย และทะเลอันดามัน สี่สิบสอง ปลาขี้ตังเบ็ดฟ้าอกขาว เป็นปลาขี้ตังเบ็ดชนิดหนึ่งมีรูปร่างแบนข้าง ลำตัวรูปไข่ด้านหน้ากว้างจะงอยปากเรียว ปากเล็กครีบใหญ่ หน้าดำ มีแถบสีขาวที่จะงอยปาก ใต้คางและอกเป็นสีขาวนวล ลำตัวมีสีฟ้าสด ครีบหลังสีเหลืองมีขอบสีขาว ครีบหางขาวมีแถบดำ ครีบก้นสีจางขอบขาว คอดหางสีเหลือง มีขนาดความยาวเต็มที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรแต่ขนาดโดยเฉลี่ย ยี่สิบสาม เซนติเมตร เป็นปลาที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ ตามแนวปะการัง กินสัตว์ขนาดเล็กๆที่เกาะตามโพรงหินและสาหร่าย เป็นปลาที่พบได้บ่อยในมหาสมุทรอินเดีย นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามโดยเลี้ยงรวมกันเป็นกลุ่มหรือรวมกับปลาชนิดอื่นที่มีความใกล้เคียงกัน สี่สิบสาม ปลาสลิดหินมาลาย ปลาสลิดหินมาลาย มีลักษณะลำตัวค่อนข้างกลมและแบน จะงอยปากสั้นมีความโดดเด่นที่สีของลำตัว ที่เป็นสีขาวสลับกับลายแถบสีดำ พาดขวางลำตัวสามแถบคือบริเวณหน้า กลางลำตัว และใกล้โคนหาง ครีบท้องมีสีดำ ครีบหางเว้าตื้นมีปลายเรียว มีขนาดเมื่อโตเต็มที่ สิบ เซนติเมตรเท่านั้น สี่สิบสี่ ปลาสลิดหินแขก หรือปลาใบขนุนลายแถบ มีรูปร่างแบนข้างเป็นรูปไข่ช่องปากมีขนาดเล็กอยู่ปลายสุดของจะงอยปาก ครีบหลังและครีบก้นมีก้านครีบแข็งหลายชิ้น ด้านข้างลำตัวและด้านท้องมีสีเหลือง มีลายเส้นสีจางตามทางยาวหลายเส้น ตลอดทั้งลำตัว มีความยาวเต็มที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร โดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร เป็นปลาที่มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นฝูง และอาศัยหากินสาหร่ายและสัตว์น้ำขนาดเล็กๆตามกองหินและแนวปะการัง สี่สิบห้า ปลาผีเสื้อปากยาว ปลาผีเสื้อปากยาว ลำตัวแบนข้าง รูปสี่เหลี่ยมปากยื่นยาวออกเป็นท่อ ก้านครีบก้นมีขนาดใหญ่และแข็ง พื้นผิวลำตัวมีสีขาวอมเหลือง มีแถบสีเหลือง สี่ถึงห้า แถบ พาดขวางลำตัว มีแต้มสีดำกลม ขอบสีขาวที่ท้ายครีบหลังบริเวณคอดหาง มีแถบสีดำพาดขวาง อาศัยอยู่ทั่วไปตามแนวปะการัง มักพบว่าอยู่เป็นคู่ มีอาณาเขตในการหาอาหารเป็นของตัวเอง สี่สิบหก ปลาซิวข้างขวาน ปลาซิวข้างขวานใหญ่ ปลาซิวข้างขวานมีลักษณะรูปทรงแบบรูปกระสวย ลักษณะรูปทรงของปลาที่แบนข้างกว่าปลาซิวทั่วๆไป ส่วนหัวและตาโต ปากเล็กอยู่ด้านหน้า และไม่มีหนวด ลำตัวมีสีส้มแดง เหลือบชมพู มีลักษณะเด่นคือที่ตอนกลางลำตัวจนถึงโคนหาง มีแต้มสีดำรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่คล้ายขวาน ครีบทุกครีบใสมีแถบสีชมพูหรือแต้มสีส้ม สี่สิบเจ็ด ปลาเลมอนเผือก ปลาเลมอนเผือก ปลาขาวขาวอมเหลืองนวลนวล เป็นปลาฝูงมีขนาดโตเต็มที่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร นิสัยค่อนข้างดีไม่ค่อยก้าวร้าว เลี้ยงร่วมกับกุ้งแคระได้ ตู้ของใครมืดมืดหน่อยนะ จะเด่นมากๆเลยละครับ สำหรับเรื่องอาหารก็กินง่าย อาหารสด อาหารเม็ดกินได้หมด สี่สิบแปด ปลาซาโบราแคระ ปลาชนิดนี้เป็นปลาที่สงบมากแต่ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงรวมกันเป็นกลุ่ม เนื่องจากมีขนาดเล็กและค่อนข้างขี้อาย จะเลี้ยงได้ดีที่สุดเมื่อเลี้ยงตัวเดียวหรือรวมกับปลาขนาดเล็ก สี่สิบเก้า ปลาทองเกล็ดแก้ว ปลาทองเกล็ดแก้ว มีลักษณะมีรูปร่างอ้วนกลมคล้ายลูกกอล์ฟ ลักษณะเด่นคือเกล็ดทุกเม็ดจะนูนปูดออกมา หัวมีขนาดเล็กมาก จนนับได้ว่าเป็นปลาทองสายพันธุ์ที่มีหัวเล็กที่สุด ครีบแผ่กางออกดูสวยงาม มีสีสันของลำตัวเป็นสีส้มสวยงาม เป็นปลาทองที่นิยมเลี้ยงกันในปัจจุบัน ขนาด โตเต็มที่มีขนาดประมาณ หกถึงแปด นิ้ว อาหาร กินอาหารเม็ดอาหารเกล็ดเป็นต้น นิสัย รักสงบ เลี้ยงง่าย ว่ายน้ำช้าๆทั้งวันในตู้ปลา ห้าสิบ ปลาเสือพ่นน้ำ ปลาเสือพ่นน้ำเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่ง จัดอยู่ในวงปลาเสือพ่นน้ำ มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม ปากกว้างมีขนาดใหญ่เฉียงลงด้านล่าง และจะงอยปากยืดหดได้ มีตากลมโตเกล็ดสาก ครีบหลังแบ่งออกเป็นสองตอน ตอนแรกเป็นครีบแข็ง ตอนหลังเป็นครีบอ่อนมีลักษณะใสโปร่งแสง พื้นลำตัวสีขาวอมเหลือง มีจุดวงกลมสีดำขนาดใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ จุด ห้าสิบเอ็ด ปลาลูกโป่งทอง เป็นปลาที่มีลักษณะลำตัวสั้นและส่วนท้องกลมๆ ลำตัวสีส้มสวยลักษณะเด่นคือตาสองข้างจะยื่นโป่งออกมาด้านข้างอย่างเห็นได้ชัด ถือกันว่าตายิ่งโป่งมากยิ่งมีลักษณะที่ดี และเมื่อมองจากด้านบน จะต้องมีลักษณะกลมยื่นออกมาเท่ากัน ทั้งตาซ้ายและตาขวา ซึ่งดูคล้ายมีลูกโป่งติดอยู่ที่ดวงตา จึงเป็นที่มาของชื่อปลาลูกโป่งทอง ขนาด โตเต็มที่มีขนาดประมาณ ห้า นิ้ว อาหาร เป็นปลากินง่าย กินได้ทั้งอาหารเม็ด อาหารเกล็ด และอาหารสด เช่นกุ้งหั่นหนอนแดงและไรฝุ่น นิสัย รักสงบ ว่ายน้ำรอบๆตู้ปลาตลอดทั้งวัน ห้าสิบสอง ปลากระดี่แคระ ปลากระดี่แคระเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กชนิดหนึ่งในวงปลากระดี่ มีลักษณะลำตัวแบนข้าง ขนาดความยาวของลำตัวไม่เกิน เจ็ดเซนติเมตร ปลาชนิดนี้มีอวัยวะช่วยในการหายใจที่เรียกว่า อวัยวะเขาวงกต ทำให้สามารถขึ้นมาฮุบอากาศจากผิวน้ำได้เหมือนกับปลากัดและปลาชนิดอื่นในวงเดียวกัน ปลากระดี่แคระตัวผู้มีสีสวยกว่าตัวเมีย ห้าสิบสาม ปลาช่อนข้าหลวงสุราษฎร์ มีลักษณะเด่นที่มีพื้นลำตัวออกสีเหลือบเขียวอ่อน และมีลวดลายสีเหลืองทองออกสีส้มสลับกับจุดแต้มสีดำ ครีบมีจุดประสีเหลืองสดท้องสีจาง ในประเทศไทยจะพบปลาช่อนข้าหลวงสุราษฎร์ได้ในเฉพาะภาคใต้เท่านั้น นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ขนาดโตเต็มที่มีขนาดประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร อาหาร กินได้ทั้งอาหารเม็ด อาหารเม็ดประเภทปลากินเนื้อ อาหารสดเช่นหนอนแดง ไรทะเล กุ้งฝอย กุ้งหั่นชิ้นเป็นต้น นิสัย ค่อนข้างดุร้ายก้าวร้าวชอบกระโดด ห้าสิบสี่ ปลาช่อนเจ็ดสี ปลาช่อนเจ็ดสีถูกจัดเป็นปลาช่อนขนาดเล็ก เช่นเดียวกับปลาก้าง เป็นหนึ่งในปลาช่อนชนิดที่มีสีสันสวยงามมากที่สุด โดยมีหลากหลายสีในตัวเดียวกัน ทั้งขาว น้ำเงิน แดง ส้มสลับกันไปบนพื้นลำตัวสีน้ำตาล อีกทั้งครีบต่างๆ โดยเฉพาะครีบหูก็มีลวดลายเป็นริ้วๆสีดำ นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามเช่นเดียวกับปลาช่อนชนิดที่มีลวดลายสวยงามอื่น โดยสามารถเลี้ยงรวมกับปลาช่อนสวยงามขนาดเล็กชนิดอื่นๆได้ เนื่องด้วยปลาในกลุ่มนี้จัดว่ามีอุปนิสัยไม่ดุร้ายก้าวร้าวอีกทั้งยังมีพฤติกรรมชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ขนาดโตเต็มที่มีขนาดไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร กินได้ทั้งอาหารเม็ด อาหารเม็ดประเภทปลากินเนื้อ อาหารสดเช่นหนอนแดง กุ้งฝอยเป็นต้น นิสัย ค่อนข้างรักสงบ ขี้อาย ห้าสิบห้า ปลากระพงขาว ปลากระพงขาว มีลักษณะพื้นลำตัวสีขาวเงินปนน้ำตาล แนวสันท้องสีขาวเงิน มีรูปร่างลำตัวหนาและด้านข้างแบน หัวโตจะงอยปากค่อนข้างยาวและแหลม มีขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร หนักได้ถึง หกสิบ กิโลกรัม โดยปลาที่พบในทะเลจะมีขนาดใหญ่กว่าปลาที่พบในน้ำจืด นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ขนาดโตเต็มที่มีขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร อาหาร เป็นปลากินเนื้อ กินสัตว์น้ำจำพวกปลา กุ้งที่มีขนาดเล็กกว่า นิสัย ดุร้าย ตะกละตะกลามมักทำร้ายปลาอื่นร่วมสถานที่เลี้ยงเดียวกันที่มีขนาดเล็กกว่าเสมอ ห้าสิบหก ปลาเสือเยอรมัน ปลาเสือเยอรมันเป็นปลาน้ำจืดขนาดเล็กชนิดหนึ่งจำพวกปลาเตตรา ในวงปลาคาราซิน เป็นปลาขนาดเล็ก หลังช่องเหงือกมีแถบสีดำ สองแถบ ชายครีบก้นยาว เกล็ดเป็นประกายสีเงิน สภาพลำตัวค่อนข้างใส โดยเฉพาะครีบก้นเป็นสีดำพบกระจายพันธุ์ตามแม่น้ำสายต่างๆ ขนาดโตเต็มที่ประมาณ หก เซนติเมตร เป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม ห้าสิบเจ็ด ปลาขยุยแคระ เป็นปลาดุกแม่น้ำ มีถิ่นกำเนิดในพม่า ลำตัวมีลายแถบสีเหลืองส้มและน้ำตาล เป็นสายพันธุ์ที่พบเจอได้น้อย นักเลี้ยงปลามักเก็บไว้เพื่อสะสมหรือเลี้ยงไว้เพื่อประดับตู้ปลา ขนาด โตเต็มที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว อาหาร กินอาหารสด เช่นตัวอ่อนแมลงน้ำ ลูกน้ำ ไรน้ำหนอนแดง แช่แข็งเป็นต้น มักออกหากินในตอนกลางคืนเสมอ นิสัย เป็นปลารักสงบ ไม่ก้าวร้าว ชอบออกหากินในตอนกลางคืน ห้าสิบแปด ปลาแมวสี่หนวด ปลาแมวสี่หนวด อาศัยอยู่ในน้ำไหลลักษณะคล้ายปลาชะโอนแต่สังเกตดีๆ ปลาตัวนี้มีสี่หนวด น่ารักหายาก นิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ขนาด โตเต็มที่ขนาดประมาณ หกจุดห้า นิ้ว อาหาร กินได้ทั้งอาหารเม็ด อาหารสด อาหารแช่เย็น หนอนแดง กุ้งเป็นต้น นิสัย รักสงบขี้อายออกหากินเวลากลางคืน ห้าสิบเก้า ปลาปักเป้ากล่องเหลืองลายจุดดำ ปลาปักเป้ากล่องเหลืองลายจุดดำ เป็นปลาปักเป้าชนิดหนึ่งในวงปลาปักเป้ากล่อง ลำตัวมีเกราะหุ้มเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูในแนวตัดขวาง ปากมีขนาดใหญ่และมีฟันซี่เล็กๆ ครีบหางใหญ่ แต่ครีบอื่นๆเล็กเหมือนปลาปักเป้าชนิดอื่นทั่วไป ลำตัวเป็นสีเทาและมีลายสีเหลืองตามแนวเกล็ด มีจุดกลมๆเล็กๆสีดำปักค่อนข้างมากโดยเฉพาะที่ส่วนหัว ปลาที่ยังเป็นปลาขนาดเล็กจะมีลำตัวสีเหลืองสดและมีจุดสีดำเข้มกว่าปลาที่โตแล้ว มีขนาดโตเต็มที่ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร เป็นปลาที่หากินอยู่ตามลำพังโดยว่ายน้ำช้าๆ หกสิบ ปลาสินสมุทรหางเส้น ปลาสินสมุทรหางเส้น หรือที่นิยมเรียกกันในวงการปลาสวยงามว่า Coral Angel มีลำตัวแบนครีบหลังมีสองตอนเชื่อมต่อกัน โดยที่ครีบหลังยื่นยาวออกไปทางหาง ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนเมื่อปลามีอายุเพิ่มมากขึ้น ตัวอายุน้อยมีสีเหลืองงออมน้ำตาล มีเส้นคาดตามขวางในแนวโค้งสีขาวและสีน้ำเงินมากกว่า สิบสอง เส้น ลายเหล่านี้จะค่อยๆจางหายไปหมด เมื่อเจริญเต็มวัย โดยลูกปลาจะเริ่มเปลี่ยนสีสันและลวดลายไปเหมือนตัวเต็มวัย เมื่อมีขนาดประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้ว เป็นปลาที่มีความสวยงามมากชนิดหนึ่งนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม